สวัสดีครับ ผมหนึ่งจากร้านท่าไม้การเกษตรนะครับ วันนี้ผมจะมาขออธิบายสั้นๆนะครับ ถึงตัวไวซีนนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยซื้อไวซีนไปแล้วนะครับ ยังไม่ทันได้ใช้เลย แต่ว่าเห็นหน้ากล่องนะครับ ระบุชื่อสารสามัญเป็นอะทาซีน ซึ่งก็ตกใจนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจครับ ตัวนี้เป็นอะทาซีนจริงๆครับ แต่เป็นอะทาซีนสูตรพิเศษนะครับสำหรับทำเพื่อให้ฉีดพ่นทับข้าวโพดได้โดยเฉพาะ และสามารถที่จะฉีดข้าวโพดที่มีอายุมากขึ้นกว่าอะทาซีนทั่วไปนะครับ ฉีดได้ดีกว่าอะทาซีนทั่วไป ซึ่งปกติแล้วนะครับอะทาซีนทั่วไปเนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ100กว่าบาทจนถึง200กว่าบาท แต่ลูกค้าซื้อไปในราคา 450 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่อะทาซีนธรรมดาแน่ๆนะครับ เรามีอะทาซีนหลากหลายตัวนะครับ เราเลือกที่จะขายตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นสูตรพิเศษนะครับ การตายมันก็เลยพิเศษกว่าอะทาซีนปกติทั่วไปนะครับ มันไม่ใช่แค่เนื้ออะทาซีนเหมือนยี่ห้ออื่นไม่ใช่นะครับ ทั้งนี้นะครับอยากให้ลูกค้านะครับ ลองใช้แล้วสังเกต เทียบกับอะทาซีนตัวปกตินะครับ เพราะว่าตัวนี้มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ แต่ว่าคำว่าสูตรพิเศษในที่นี้ทางบริษัทก็ไม่ได้เปิดเผยว่าเขา mix อะไรขึ้นมานะครับ ขอให้อย่างเดียวครับ ขอให้ดูที่ผลของการฉีดของเรานะครับ ถ้า ต่อให้มันเป็นอะทาซีนธรรมดาจริงๆ แต่หญ้าตายดีมันก็คุ้มกับเงินเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะตกใจว่าเฮ้ย เป็นอะทาซีนธรรมดามาหลอกขายเราหรือเปล่า เราไม่มีนโยบายอย่างนั้นนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้อะทาซีนธรรมดาผมมี100กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นอะทาซีนสูตรพิเศษ เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าที่ราคา100กว่าบาทนะครับ กับจะมาเทียบกับสินค้ากล่องละ450เนี่ยมันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ให้ดูผลที่การตายครับว่ามันตายดีจริง ๆ หรือไม่นะครับ ขออธิบายไว้สั้นๆแค่นี้นะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับ อยากจะลองอาทาซีนสูตรพิเศษไวซีนนะครับ ฉีดข้าวโพดได้ฆ่าข้าวโพดผีได้ฆ่าข้าวฟ่างผีฆ่ากระเจี๊ยบผีได้นะครับ สามารถติดต่อเรามาได้นะครับอาทาซีนสูตรพิเศษนะครับ ในราคา 1 กล่อง 450 บาท ฉีดได้ถึง 6 ไร่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็จะได้ทำความเข้าใจกันนะครับ ว่ามันเป็นอาทาซีนสูตรพิเศษนะครับ ไม่ใช่อาทาซีนทั่วไปนะครับ ขอบคุณครับ